ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ฉีดเพลี้ย ต้นทุเรียนนะครับ ทุเรียนเล็กอายุ 1 เดือนเศษๆนะครับ ก็จะมีฉีดเพลี้ยแล้วก็ฮอร์โมนทางใบนิดหน่อยนะครับ จับใบ เพราะว่าเหตุผล คือตอนนี้แตกยอดแล้วครับ แตกยอดแล้ว หลังจากที่ลงดินได้ประมาณ 1 เดือนเศษๆช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ต้อง ดูแลรักษาเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเพลี้ยเขาจะ ลงได้ประมาณช่วงนี้แหละครับ นี่ครับการพ่น ก็จะพ่นประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูประมาณ นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือกำลังเดินทำงานอยู่ด้วยนะครับ อาจจะไม่ ถนัดนักนะครับ เพราะว่ามือหนึ่งจับกล้อง โอเคครับ ถังที่ผมใช้นะครับเป็น ถังเล็กนะครับ ถังแบต ก็จะง่ายสะดวกนะครับ เบา ว่าเมื่อคืนก็มีฝนตกลงมาด้วยนะครับ เนี่ยช่วงนี้นะครับ ยอดแตกกำลังดีเลย ก็ ลงได้1 เดือนเศษๆนะครับ ก็ ใส่ปุ๋ย สูตรเสมอนะครับ ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ16ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ16 16นะครับ ก็ประมาณสัก2 อาทิตย์ ยอดก็อย่างที่เห็นเลยครับ เหมือนสั่งได้
พอแต่ได้จับมือย่างไปน้ำกัน หัวใจน้องมันสั่นอยู่ทุกเวลา
อันนี้เป็นแปลงเล็กนะครับ แปลง เล็ก
พี่เบายังคอยห่วงหาเวลาไม่เจอ เมื่อถึงเวลาที่พี่เบาลบบานแม้ตัวห่างกันยังคิดถึงเสมอ
น้องคิดฮอดอายหลายได้สิคิดฮอดกันบ
ช่วงนี้เตรียมตัวมา
่
คิดถึงโรมาอีกคนด
คิดฮีอดอีหลีฮู้บ่
พี่ยังคงเฝ้ารอวันพบหน้า
อีสานบ้านเฮาหนาวแล้วใจนี้คิดฮอดอีหลีคืออายทอนั้น
พี่คิดถึงตอนเรากอดกันน้องโรมา สามชาบ้า พี่คิดถึงโรมาอีกคนด
คิดฮีอดอีหลีฮู้บ่
พี่ยังคงเฝ้ารอวันพบหน้า ไป
อีสานบ้านเฮาหนาวแล้วใจนี้คิดฮอดอีหลีคืออายทอนั้น
พี่คิดถึงตอนเรากอดกันน้องโรมา เป๊ะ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 
เดี๋ยวขออนุญาตทำงานก่อนนะครับ